สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูการสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูบุ๋มสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะครูชื่อครูโสสอนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูฟีสอนอยู่ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่ครับ
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ในหน่วยขนาดรูปร่างและรูปทรงนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากให้เด็กๆได้เต้นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเต้นกันเลย
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
พระจันทร์ลูกบอลล้อรถที่วิ่งและซิงจัง
เราคือวงกลมทราลาลาลา
กล่องพิซซ่าวาฟเฟิลแล้วก็แผ่น ขนมปัง
เราสี่เหลี่ยมทรงจัตุรัสทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
ปาร์ตี้แซนด์วิชและเรือใบลอยลำเพลินเนิ่นนาน
เราคือรูปสามเหลี่ยมทราลาลาลา
หนังสือนิทานตัวต่อประตูทุกบาน
เราสี่เหลี่ยมรูปพื้นผาทราลาลาลา พบเธอได้ง่าย รูปทรงนั้นมีรอกาทราลาลาลา
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
พลนังลุนลูกโป่งทำตีดำตีมีหัวไข่
เราคือวงรีทราลาลาลา
ไปจราจรเว้าบรรดาอัญมณีนี่ไง
เราคือข้าวหลามตัดทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้ เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
เจ้าปลาดาวแล้วก็ดวงดาวแวววาวนะเออ
เราคือรูปดาวทราลาลาลา
คุกกี้ไม่พอรูปทรงแทนคำเรารักเธอ
เราคือหัวใจทราลาลาลา กายเรานั้นถ้าพอลองมองดูไป เราจะชอบรูปทรงนานา
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะกับเพลงรูปทรงอยู่รอบตัวนะคะ เด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย อ่าสนุกกันใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆ อย่าลืมเต้นและส่งคลิปวิดีโอเข้ามาทางไลน์ห้องเรียนให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ เด็กๆ คุณครูรอชมอยู่นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในหน่วยหน้าค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย